สวัสดีท่านผู้ชม สบายดี สบายดี ยามแลงช่วงค่ำๆ พี่น้องจ๋า หลังจากที่เกี่ยวข้าวแล้ว ช่วงนี้ก็ว่างงาน มื้อนี้รอบเช้าน่ะแดด แต่พอรอบช่วงบ่ายช่วงค่ำก็เป็นตาฝนสิตกเด้ เมฆหนา ลมหนาวอากาศเย็น บ่ฮู้ว่าอยู่เขตอื่นหนาวหรือยัง บ้านบ่าวหมีอะหนาวแล้วพี่น้อง ปีนี้ก็หนาวเร็วมากกว่าทุกๆ ปีเนาะ เมื่อคืนสองมื้อแล้ว ที่นอนบ่ได้เปิดพัดลม อากาศมันหนาว คุณยาย มาดูคุณยาย ตอนนี้ลงมือปลูกแล้วนะจ๊ะ บ่าวหมีก็รอให้เขาเจ้ามาตัดตอฟางให้เนาะ สิได้ปลูกก็บ่มาตัดให้จักเทื่อ คุณยายเลยมาสับเอง ปลูกเอง ปลูกอีหยังแน่ล่ะคุณยาย
จัก อันนี้สิปลูกถั่วปี
ปาด ปลูกหมากถั่ว
ตัวนั้นผักเทียม
กระเทียม
น้ำผัก
หอมแดง
พ่นออกอีก
นะจ๊ะ แต่ละปีแล้วก็ปลูกเองแล้วเด้พี่น้อง เออ ปลูกไผปลูกมันทุกคน ไผอยากปลูกหยังคือปลูกไปโลด ตามใจเจ้าของ สิ่งที่เจ้าของมักเนาะ ลาวเองแต่ละปีลาวก็ปลูกเอง ลาว ส่วนใหญ่ลาวสิปลูกหอมแดง กระเทียม การที่ปลูกผักกินเอง มันก็ดีเด้ ดีกว่าซื้อเขาเจ้าเนาะ หนึ่งละก็คือได้กิน สองก็เหลือกินก็ขาย สาม การที่เราปลูกกินเองมันก็ปลอดภัยกว่าซื้อตลาดเขาเจ้าเนาะ นี่ ที่คุณยายใส่น่ะคือขี้วัวหรือปุ๋ยคอกนั่นเอง บ่ค่อยได้เน้นปุ๋ยเด้พี่น้องเนาะ สารเคมีน้อยนักที่ใส่ ถ้าบ่จำเป็นก็บ่ใส่ หลักๆ แล้วก็จะเป็นปุ๋ยคอก ขี้วัว ขี้หมู ขี้เป็ด ขี้ไก่ ใส่ได้เบิด หลายคนอาจจะรังเกียจ แต่เรากินผักเนาะ ดีกว่ากินสารเคมี ผักตลาดแฮ่งหนักเลย เขาเจ้าปลูกขาย ฉีดยาเร่งปุ๋ย บ่กี่วันก็สามารถขายได้ แต่เข้าใจเขาเจ้าเด้ เนาะ ซั่นแล้วก็บ่ได้กิน การที่ปลูกแบบปลอดสารพิษนี่ยาก ซุมื้อนี่บ่ว่าสิเฮ็ดหยังก็ตาม เฮ็ดนาปลูกข้าว ทำเกษตรปลูกผัก หลักๆ ส่วนใหญ่เขาเจ้าก็ใส่สารเคมี บ่ว่าสิเป็นเพลี้ยแมลงต่างๆ เนาะ ถ้าเราปลูกกินเองก็จะมีความมั่นใจ อันที่ดำๆ นี่คือปุ๋ยคอกเด้พี่น้องจ๋า นี่ ที่เราอยู่ใส่กระสอบมันน่ะ ยายเราลงมือปลูกแล้วนะจ๊ะ เม็ดพันธุ์ก็บ่มี ซื้อมาเบิดแล้วเนาะ ปีนี้ก็สิปลูกคือเก่าหั่นล่ะ ของบ่มีก็สิปลูกบวบ น้ำเต้า แล้วก็ประเภทพวกผักกาด ผักชี ประมาณนั้นเนาะ ปลูกของไผของมันนะจ๊ะ ของยายรุ่นแล้วปลูก ได้เก็บกินแล้วเด้ อันซุมน้ำท่วมก็ตาย อีกอย่างหนึ่งพี่น้อง ช่วงนี้ก็พายุเข้าบ่อย ก็เลยบ่ทันอยากปลูกปานใด บ่ทันได้ฟ้าว ย้านน้ำท่วมเนาะ นี่ การที่ส่วนใหญ่เขาปลูกผักหน้าแล้ง เขาเจ้าสิเฮ็ดเป็นร่องแบบนี้ เวลารดน้ำแล้วมันอยู่น้ำเนาะ ถ้าเฮาสิมาคูนดินน่ะ มันบ่คือปลูกหน้าฝนเด้ บ่คือปลูกหน้าฝน หน้าฝนนี่เฮาบ่ต้องไปขุดร่องก็ได้ อาศัยน้ำฝน ฝนตกบ่อย บ่ต้องรดน้ำเนาะ ปลูกหน้าแล้งต้องทำเป็นแบบนี้ล่ะ เป็นร่องเป็นร่อง แต่ว่าคันฝนมาก็คือเรียบร้อย อันที่เห็นเนี่ย ลาวตัดตอเฟืองเองลาว ลาวขุดเองลาวเด้ เวลาลาวเฮ็ดหยังลาวบ่ได้รอผู้อื่น ลาวเฮ็ดเองทุกอย่างคุณยายเนาะ ยอมใจจริงๆ แต่ละมื้อก็อยู่แต่กับสวน ถึงว่าลูกหลานสิพากันปลูกนั่นปลูกนี่ ลาวก็ปลูกคือกันเนาะ ของแถวสวนลาวปลูกเยอะแยะ ปลูกเองกินเอง พอแล้วยาย เดี๋ยวสิให้เขาเจ้ามาตัด เดี๋ยวสิให้อันพ่อใหญ่สร้างเนาะ ผัวยายรุ่นมาตัดให้ ผู้อื่นก็บ่ตัดให้จักเทื่อ ตั้งแต่แล้วเข้าแล้วบ่มีอยากปลูก แต่บ่มีคนมาตัดให้ ส่วนใหญ่ไฮ่เนี่ยสิเป็นปลูกผักเด้ ไฮ่ข้างล่างนี่สิเป็นของยายรวย ลาวปลูกข้าวโพดเนาะ ปีนี้ก็ปลูกคือเก่าแหละ ปลูกข้าวโพด แต่ว่างดแตงโมนะจ๊ะปีนี้ ปีนี้บ่มีไผปลูกแตงโมเนาะ ปีที่แล้วนี่ก็ของยายมา ของลุงเลิน ของแม่น้องเหมยก็ปลูก แต่ว่าปีนี้อากาศมันหนาว มันเย็น มันลม ปลูกแตงโมเนี่ยมันปลูกยากเนาะ เบิ่งแหน่ คุณยายลาวมาสับหญ้าเลาะออกเบิด คันแทนาจนกิ่ว อย่านะ ปกติไฮ่นี่บ่าวหมีปลูกบวบเนาะ แต่ลุงเลินเพิ่นบ่ให้บ่าวหมีปลูก เพิ่นสิทำถนนเข้ามา เพิ่นสิเฮ็ดคอกหมูเพิ่นอยู่พุ้น อยู่ไฮ่นานั่นเนาะ ปีนี้เพิ่นว่าเพิ่นสิเลี้ยงหมูเนาะ เพิ่นเลยปักหลักไว้แล้วนี่ เพิ่นสิเอาดินมาถม ให้รถเขาเอาดินมาถม นี่ เพิ่นสิเฮ็ดทางไปคอกหมูเพิ่นนะจ๊ะ โครงการไผโครงการมันพี่น้อง ไผอยากได้ก็เฮ็ดเอา ลงทุนเอา ความคิดไผความคิดมันเนาะ ของยายรุ่นลาวก็สิปลูกเบิดซุไฮ่แหละ อันนี้นาลาว บ่มีไฮ่ว่างในแถวนี้ ลาวสิปลูกถั่วดินสองไฮ่ แล้วก็ปลูกข้าวโพดไฮ่หนึ่ง แล้วเพิ่นก็สิปลูกผักหมากถั่วหมากแตงเพิ่นนั่นล่ะ ถั่วดินก็ปลูกคือเก่าปีนี้เนาะ ยายมาลาวก็สิปลูกถั่วดินแล้วก็ปลูกข้าวโพด แตงโมลาวบ่ปลูกเด้อปีนี้ เพราะว่าอากาศมันหนาว เพราะว่าฝนมันดี มันหนาว มันลมแล้วมันกูด ดู ผักยายรุ่นลาวผู้หว่านก่อนน่ะ แต่ว่าลาวบ่ได้รดน้ำเด้ เพราะว่าที่ผ่านมาฝนก็ตกตลอดเนาะ ต้นหอมลาวน่ะสามารถเก็บกินได้แล้ว หอมแดง อันนี้ผักหอมป้อมหรือว่าผักชี อันนั้นจะเป็นผักชีลาวและผักกาด อันนั้นก็เป็นผักกาด อันนั้นก็หอมแดง หอมแดง ปลูกก่อนก็ได้ขายก่อนเนาะ ผักบุ้ง แต่ว่าหมากแตงลาวปลูกน่ะตายเบิด น้ำมันท่วม ลาวขุดร่อง น้ำมันแช่ 2 มื้อ 3 มื้อ บ่แห้ง ตายก่อนเนาะ ตายแล้วยังเหลือแต่หมากถั่ว หมากถั่วกะสิรอดบ่รอด ลาวปลูกไปแล้ว บ้านเฮาพี่น้อง เกี่ยวข้าวแล้วก็บ่มีแนวเฮ็ด ส่วนใหญ่ผู้ใดก็ปลูกเนาะ แต่ว่าขายยากเด้บัดนี้ ผู้ใดก็ปลูกข้าวโพด หมากถั่ว หมากแตงคือกัน ขายยาก กำละ 10 บาทยังบ่มีคนซื้อ อันนี้คือเรื่องจริง ส่วนใหญ่ก็เขาปลูกกินเองเนาะ พวกต้นหอม ผักหอม ผักชีจั่งซี้ ขายกำละ 5 บาทยังบ่มีผู้ซื้อ กำส่ำขานี่ ผู้ใดก็ปลูก แต่ว่าหน้าฝนน่ะขายดี ยายรุ่นลาวขายกำละ 10 บาท มันปลูกยากเด้หน้าฝน หอมแดง แต่ละปีก็สิประมาณนี้พี่น้อง หลังจากที่ว่างจากเกี่ยวข้าว ฮั้วอยู่นี่นะทะลุออกเบิดแล้ว รื้อออกหมดแล้ว เมื่อก่อนมันมีรั้วกั้นอยู่นี่เนาะ ลุงเลินลาวย้ายไปพุ้นแล้ว ย้ายไปข้างล่างแล้ว ก็สิได้พากันปลูกเต็มที่ ปีที่แล้วเนี่ยมันบ่มีฮั้ว ต้องใส่ลวดไฟป้องกันงัว ปีนี้เพิ่นเอาฮั้วลงไปเบิดแล้ว ก็ปลูกลงเบิดเลยเนาะ ไผอยากปลูกหยังก็ปลูก ไฮ่นาแถวนี้สามารถปลูกได้เบิด อันนี้ก็เป็นผักแว่นเนาะ ผักแว่น กินกับแกงหน่อไม้ ผักธรรมชาติมันเกิดเอง เขาสิกินยอดอ่อนมัน ผักกะแยงก็บ่ได้อึดพี่น้องนี่ เขียวๆ นี่แม่นเบิดผักกะแยง ผักธรรมชาติ แต่ว่ามันเริ่มออกดอกหมดแล้ว ผักกะแยง เป็นปลายแถวนี้แม่นเบิด เขียวๆ เนาะ ผักบุ้ง ผักบุ้งบ่าวหมี บ่าวหมีก็สิปล่อยให้น้ำแห้งแล้วก็ไถกลบเลย แล้วก็สิปลูกอย่างอื่น มันแก่หมดแล้ว หลายคนว่าคือบ่ปล่อยน้ำลง สามารถเก็บได้ตลอดทั้งปี มันเปลืองน้ำเนาะ ถ้าหน้าแล้งเฮาปล่อยน้ำลงไปอะ น้ำมันบ่เพียงพอ มันซึมเบิด มันบ่อยู่น้ำเด้ หน้าแล้ง บ่คือหน้าฝน มันเปลืองน้ำ น้ำก็สิบ่พอใช้อีก จากภาพที่เห็น ตอนนี้พากันเริ่มใกล้สิว่างแล้วเนาะ หลังจากที่แล้วข้าว พอว่างแล้วก็สิพากันปลูกเด้อบัดนี้ ปลูกกับของไผของมัน ของยายรวยยายลุน ของยายมา ปลูกเองกินเอง หลักๆ ก็คือได้กินนั่นแหละพี่น้อง บ่ได้ซื้อเขาเนาะ อยากหยังก็ย่างเข้าสวน ต้นหอม ผักชี ผักกาด มีคุณยายเป็นตัวอย่าง ความขยันไม่ต้องพูดถึง หมากพริกหมากเขือ อันนี้ลาวก็เฮ็ดเองปลูกเองลาวเนาะ รอดู อันนี้สิเป็นน้ำล้นออกมาจากสระพี่น้อง เพราะว่าช่วงนี้เนาะยังบ่ทันได้ใช้น้ำเนาะ ยังบ่ทันได้ปลูกผัก น้ำมันเลยล้นสระ เพราะว่าน้ำโซลาร์เซลล์มันเปิดลงสระอยู่ซุมื้อนี่ ก็เลยมีน้ำล้นตลอด แต่พอปลูกแล้ว น้ำแทบสิบ่พอใช้พุ้นเด้ น้ำก็เริ่มสิแห้ง จากทุ่งนาที่สีเขียว ตอนนี้เหลือแต่ความว่างเปล่า มีแต่ตอเฟืองเลยพี่น้องเนาะ แล้วเบิดแล้ว ตอนนี้ทุ่งนาโล่งเบิดแล้วเนาะ ญาติพี่น้องกันแล้วกันเบิดแล้ว บ่ว่าสิเป็นของเจแหล่ ของยายลี ของยายลุน ของลุงเลิน ของบ่าวหมี ตอนนี้บ่ได้เหลือ เหลือแต่ตอฟาง ปีนี้ถือว่าแล้วช้าเด้พี่น้อง ปีที่แล้วนี่แล้วแต่ดนแล้ว ปีนี้พากันใส่ข้าวกลางหลายเนาะ ปกติแต่ละปีสิใส่ข้าวดอสิเกี่ยวก่อนออกพรรษา ปีนี้เกี่ยวหลังออกพรรษา บวกกับพายุเข้า บ่ได้เกี่ยวจักเทื่อ ก็เลยแล้วช้า วันนี้วันลอยกระทง วันเพ็ญ 15 ค่ำ พระจันทร์เต็มดวงเด้อพี่น้อง พระจันทร์กำลังจะขึ้น นั่นแหละพี่น้องจ๋า มานี่ก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศเพียงเท่านี้ ค่ำมาบัดแฮงก็ลมหนาว อากาศเย็นๆ ก็อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพด้วย ท่านผู้ชมเนาะ อยู่ไสแน่อากาศหนาว แต่บ้านบ่าวหมีก็หนาวมาหลายมื้อแล้ว ไปแล้วท่านผู้ชม สบายดี